นาทีนี้วาระเรื่องของเศรษฐกิจและผลกระทบจากปัญหาโควิด สิบเก้า นะคะเป็นเรื่องสำคัญของประเทศค่ะล่าสุดเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนะคะมีราชกิจจานุเบกษาแต่งตั้ง สิบสาม ที่ปรึกษาเศรษฐกิจเพื่อมาวิเคราะห์ให้ความเห็นทางวิชาการและเสนอแนะแนวทางการป้องกันและแก้ปัญหาผลกระทบทางเศรษฐกิจนะคะมี สิบสาม ท่านดังนี้นะคะหนึ่งก็คือศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์จรัสสุวรรณเวลาซึ่งเป็นประธานนะคะสองคือศาสตราจารย์กิตติคุณเทียนฉายกีรนันท์สามศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์และสี่ศาสตราจารย์วุฒิสารตันชัยห้ารองศาสตราจารย์ดรสมชายภัคภาสวิวัฒน์นะคะหกรองศาสตราจารย์วรากรสามโกเศษเจ็ดพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาแปดดรบัณฑิตนิถาวรเก้าดรประสานตรรัตน์วรกุลสิบนายวีระธีรพัฒน์สิบเอ็ดนายสมชัยจิตสุชนสิบสองเลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติสิบสามรองเลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะซึ่งสำหรับหนึ่งในคณะกรรมการนะคะวันนี้จะให้ความเห็นกับเราแต่ท่านจะให้ความเห็นในประเด็นเรื่องของเศรษฐกิจในมุมมองของนักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์การเมืองนะคะวันนี้เราจะพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดรสมชายภคาภิวัฒน์ในเรื่องของมิติของเศรษฐกิจใหม่นะคะหลังจากโควิด สิบเก้า โลกนี้จะเปลี่ยนไปอย่างไรห้าสิ่งที่ทั้งโลกต้องจับตานะคะวันนี้ฟังมุมมองของดรสมชายกันนะคะพูดคุยกับอาจารย์ทางโทรศัพท์นะคะสวัสดีค่ะอาจารย์สมชายคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะประเด็นเรื่องของ New Normal นะคะหรือว่า New Norm วิถีใหม่บรรทัดฐานใหม่ทางเศรษฐกิจนะคะเป็นสิ่งที่ทางโลกนั้นต้องการหรือว่าอยากที่จะเห็นภาพความเปลี่ยนแปลงมุมมองของอาจารย์นะคะห้าเรื่องที่คิดว่าจะเปลี่ยนไปหลังโควิด สิบเก้า ในมิติของเศรษฐกิจมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
คำว่า new normal นี่ต้องระวังนะฮะไอ้ที่พูดพูดมาเนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็น new normal ที่มันอาจจะเป็นชั่วคราว ต้องยิ้มระหว่างการเปลี่ยนแปลงที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
new normal ซึ่งใช้เวลากินเวลาเป็นโครงสร้างกับอีกอันหนึ่งเป็น aberration เช่นคนบอกว่าเฮ้ยไอ้ social distance น่ะมันจะเป็น normal ไม่จริงครับ อีกหน่อยพอโควิดหายโรคต่างๆไอ้เรื่องของการ โรคไอ้ประเภทประเภทนี้มันหายไปสักพักหนึ่งมีหรือครับคนจะมีการใส่มือแล้วก็ไม่ ใส่หน้ากากเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่ามนุษย์อย่าง
อืม
อริสโตเติลบอกมนุษย์นะเป็นสัตว์ สัตว์การเมืองสัตว์การเมืองของอริสโตเติลก็คือ social animal เพราะฉะนั้นที่ผมจะพูดอันนี้จะหมายถึงเป็นลักษณะที่ผมยกตัวอย่างง่ายๆบอกว่าหลังจากนี้คนจะเที่ยวน้อยลงผมว่าไม่จริงครับสถานการณ์พอเข้าสู่ภาวะคลี่คลายอีกสี่ห้าปีห้าหกปีมันก็กลับมาเหมือนเดิมแต่มีสิ่งที่เป็น
ค่ะ
new normal ที่เราจะมาพูดถึงห้าประการนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงนะในการเปลี่ยนแปลงนี้ต้องยอมรับว่า new normal บางประเทศทำได้บางประเทศทำไม่ได้เพราะมันมีต้นทุนนะครับในกรณีผมคิดว่าผมยาวเรื่องนี้นะครับเป็นทั้งระดับ
ค่ะ
ใหญ่กับระดับกลางระดับคน
ค่ะ
ระดับใหญ่ที่เป็น new normal นะครับที่ผมคิดว่าที่จะเปลี่ยนแปลงก็คือโครงสร้างของภูมิรัฐศาสตร์จะมีการเปลี่ยนแปลงความจริงมันเปลี่ยนแล้วแต่ว่าตอนนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นคือเปลี่ยนจากสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นอ่าเป็นเขตอ่าอิทธิพลหนึ่งเดียวคืออเมริกาครอบงำอยู่ Sphere of Influence เป็นเอกพจน์จะกลายมาเป็นการขยายตัวของเขตอิทธิพลซึ่งมีหลายเขตครับหนึ่งในนั้นก็คือจีนอีกส่วนหนึ่งก็คือรัสเซียสหภาพยุโรปแม้จะมีปัญหาเรื่องขัดแย้งก็ยังเป็น sphere of influence อยู่และต้องการจะพูดง่ายต้องการความเป็นอิสระมากขึ้นจากไอ้โควิดตรงนี้เห็นได้ชัดว่าแม้ว่าจะมีการขัดแย้งกันแต่ความจำเป็นในการรักษาเขาเรียกว่าดุลยภาพนะฮะความเพียงพอผมยกตัวอย่างความเพียงพอในเรื่องของการรักษาหรือเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอันที่หนึ่งก็คือเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นโครงสร้างเลยครับ ภูมิรัฐศาสตร์โลกเปลี่ยน อันที่สองอันนี้จะเข้าใจง่ายหน่อยก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงอันนี้จะนำไปสู่สิ่งที่ทำท่าจะเปลี่ยนแต่เปลี่ยนในลักษณะที่ถาวรมากขึ้นก็คือการใช้ไอ้ตัวเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้นะฮะเข้ามาเป็นส่วนประกอบดังนี้ครับส่วนประกอบอันนี้อาจจะแยกมาเป็นส่วนประกอบในการทำงานนะฮะอันนี้จะบอกได้ว่าเป็น
ค่ะ
new normal นะครับอันที่อ่าก็คือเรื่องของ ไอ ที นะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ ไอ ที อย่างเดียวไอ้ new normal ตัวนี้นะมันไม่ใช่ ไอ ที อย่างเดียวแต่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบล็อกเชนไม่ว่าจะเป็นเรื่อง autonomous อ่า economy ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรครับเรื่องของไอไอไอทางด้านของอ่า Internet of Things อะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นการที่เกิดโควิดอันนี้ทำให้ทุกคนเนี่ยมีความเห็นเอ๊ะมันใช้เทคโนโลยีตัวนี้มันเทคโนโลยีตัวนี้เข้ามาเป็นส่วนประกอบในการเรียกว่าอะไรครับพัฒนาขีดความสามารถการแข่งขัน อีกตัวหนึ่งก็คือเทคโนโลยีตัวนี้จะนำไปสู่วิถีชีวิตในการเรียนแล้วครับนะฮะในกรณีผมเชื่อว่าเทรนด์มันมาอย่างแต่ว่าการเรียนหรือการประชุมหรือการต่างๆเหล่านี้จะมีการใช้ตัวเครื่องมือตัวนี้เข้ามาใช้อย่างมากมายขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่เป็น
ค่ะ
new normal แน่นอนแต่อีกตัวหนึ่งคือเราจะอยู่ที่บ้านจะสั่งการหรืออะไรต่างๆเหล่านี้จะมีการใช้อย่างเช่นอาหารหรือต่างๆอันนี้เป็น
ค่ะ
new normal กับ new normal อันหนึ่งเป็นเรื่องของทางด้านพฤติกรรมผู้บริโภค new normal นี้ผมคิดว่าจะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่า customization ครับเพราะตรงนี้ทำให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะดึงของที่เกี่ยวข้องกับเราได้นี่คือ
ค่ะ
new normal ที่ผมคิดว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างคือไม่ใช่แค่ เสร็จแล้วสักสามสี่ปีแล้วก็หายไปหรืออะไรต่างๆนั้นเพราะในกรณีผมว่า
อืม นี่คือเปลี่ยนถาวรค่ะ ค่ะ
เป็นการเปลี่ยนคำว่าถาวรไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์คือเปลี่ยนในลักษณะที่ค่อนข้างจะเรียกว่ามีความเป็นอยู่ได้นานนานนะฮะเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่มันถาวรร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อันนี้ผมถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างในภูมิรัฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์และก็เรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ดังนั้นนี่คือเป็น สาม ประเด็นสำคัญนะคะ เอ่อ ภูมิรัฐศาสตร์ เรื่องของพฤติกรรมของผู้บริโภค แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยี
เศรษฐกิจ
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ส่วน
และค่ะ
อีกอีกส่วนหนึ่งที่คนหลายคนบอกว่าเฮ้ยเนี่ยผมจะได้ยินบ่อยๆ อาจารย์ New Normal เนี่ยนะมันจะเป็นเรื่องโซเชียลอะไรครับ social distancing เรื่องต่างๆคุณครับในกรณีถ้ามันมีอยู่เรื่อยๆตลอดกาลแต่แน่นอนไอ้การที่จะมีโลกเนี่ยนะผมเชื่อว่าสิ่งที่จะสำคัญก็คือว่ามันจะมีประเด็นท้าทายทุกๆ สี่ห้า ปี เราจะเห็นได้ชัดเพราะว่าโลกวันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับภูมิอากาศโลกเปลี่ยนแปลงน้ำท่วมถ้าคนสัตว์กับคนเนี่ยอยู่ใกล้กันโอกาสจะเกิด mutation เนี่ยบ่อยมากเราจะเห็นว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเกิด ซาร์ส สองพันสอง เกิดเรื่อง เอช วัน เอ็น วัน เกิดเรื่อง เมอร์ส สี่ห้า ปี เพียงแต่ว่าจะขยายออกมาเป็น
ค่ะ
pandemic ขึ้นอยู่กับว่า โลกนั้นจะสามารถที่จะป้องปรามได้ไหมที่ผ่านมาป้องปรามได้มาสมควรแต่ว่าครั้งนี้การป้องปรามลำบากเพราะในกรณีอาจจะกล่าวได้ว่า New Normal อันหนึ่งก็คือว่าจะเกิดการขยายตัวของประเด็นปัญหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเกี่ยวข้องกับเรื่องของโลกต่างๆเพียงแต่ว่าจะขจัดเป็น
อืม
pandemic หรือไม่ขึ้นอยู่กับฝีมือกับเรื่องของเทคโนโลยีของสังคมว่าจะทำได้ไหมอย่างกรณีของ เอช ไอ เอ ไอตัวโควิดเนี่ยเป็นตัวที่เราเนี่ยยังแก้ยังไม่ได้มันปัญหาก็เลย pandemic แต่ไอ้สามสี่รายการที่พูดถึงมันก็ขยายตัวในวงจำกัดแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นลักษณะนี้ผมคิดว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่ผมเรียกว่าเป็น new normal กับน้ำท่วมเรื่องไฟป่าเรื่องต่างๆซึ่งเกิดจากโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงครับ
อืมดังนั้นในประเด็นเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงเชิงทางธรรมชาติเนี่ยก็เป็นต้นทุนทางเศรษฐกิจอย่างหนึ่งใช่ไหมคะของรัฐบาลประเทศต่างๆที่เราจะต้องมีการเตรียมตัวรับมือในระยะต่อไป
ใช่เลย ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเมื่อออกมาแบบนี้นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือว่ามันจะเกิดความจำเป็นในลักษณะหนึ่งคือสองเรื่องเรื่องหนึ่งก็คือแต่ละประเทศจะต้องมีการเตรียมการรองรับไอ้สถานการณ์ของอะไรภัยพิบัติเรื่องต่างรองรับรองรับที่ให้เกิดความเพียงพอนะครับแต่ผมได้เรียนว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยนี่ new normal แต่คุณครับมันมีต้นทุนนะมันมีเทคโนโลยีเราทำได้มาบางประเทศทำได้
อืม
อี ยู ทำได้ยังต้องอาศัยร่วมมือกัน ยี่สิบเจ็ด ประเทศเลยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
new normal นั้นขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศว่าจะสร้างสิ่งที่เรียกว่า self sufficiency ในส่วนนี้หรือไม่แต่ส่วนหนึ่งที่พอจะบอกได้ก็คือว่าภายใต้แบบนี้มันเป็น
ค่ะ
new normal อันหนึ่งก็คือในหลาย ๆ เรื่องประเทศต่างๆอาจจะต้องขยายความร่วมมือเพื่อที่จะร่วมมือกันอย่างมากมายในส่วนของอ่าของเรื่องของการป้องกันโรคภัยไข้เจ็บเรื่องของไอ้เรื่องอะไรเพียงพอซึ่งในกรณีผมคิดว่า
ค่ะ อืม
new normal อันนี้จะไปโผล่อยู่ไหนนะโผล่อยู่ในกรอบของอาเซียนแต่ใน อี ยู ของเขาก็มีตัวกรอบอยู่แล้วคือสหภาพยุโรปอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ ภูมิรัฐศาสตร์ในส่วนนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะทุกคนตระหนักว่าเอ๊ะมันเกิดปั๊บนะฮะมันไม่ใช่ประเทศเดียวความจำเป็นในการร่วมมือในกรอบเนี่ยสำคัญมากแต่กรอบทั้งโลกเนี่ยจะมีปัญหาเพราะว่าอเมริกาดำเนินมาตรการที่เรียกว่าอะไรครับ American First เพราะฉะนั้นกรอบจะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องคือกรอบที่จะโหยหาใกล้เคียงกันที่จะร่วมมือซึ่งกันและกันเป็นประโยชน์ที่เป็น
อืม ค่ะ
win-win ซึ่งกันและกันครับ
ค่ะ ตรงนี้น่าสนใจค่ะอาจารย์ เพราะว่าคือที่ผ่านมาเนี่ยโลกก็อยู่ภายใต้ความอยากจะร่วมมือกันอยู่แล้วเนี่ยนะคะ globalization แต่ว่าพอทรัมป์ขึ้นมามีนโยบายเนี่ยที่ค่อนข้างจะค่อนข้างจะ aggressive นะคะ America First เขาพยายามแยกข้อตกลงต่างๆออกไป แต่ว่าคือหลังจากนี้แสดงว่าอาจจะกลับมาใหม่ใช่ไหมคะอาจารย์ สิ่งที่เป็นความร่วมไม้ร่วมมือกันระหว่างประเทศ ระหว่างภูมิภาค ความร่วมมือกันเรื่องของการแก้ไขปัญหาทั้งเศรษฐกิจเรื่องของสิ่งแวดล้อมจะต้องกลับมามากขึ้น
อันนี้ไม่จำเป็นแต่ว่าความจำเป็นในบางเรื่องที่เป็นลักษณะที่เขาเรียกว่าถ้าไม่ร่วมมือกันจะพังหมดเขาเรียกว่า negative sum game อันนี้คุณจะชอบหรือไม่ชอบความร่วมมือก็มีแต่ขณะเดียวกันความร่วมมือนี้จะเจอปัญหาที่
ค่ะ ค่ะ
decouple decouple ก็คืออะไรครับคุณลองสังเกตดูความร่วมมือเนี่ยจีนกับรัสเซียถือโอกาสแบ่งแยกและปกครองอะไรไปช่วยเหลืออิตาลีแต่แล้วก็พยายามที่จะแบ่งแยกปกครองเพราะฉะนั้นในลักษณะของ globalization ตัวนี้นะฮะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะหนึ่งก็คือในลักษณะแรกนะฮะ
อืม
globalization มันจะมีประเด็นปัญหาที่จะต้องมีการแก้ไขในส่วนที่เป็นส่วนเสียนะครับในส่วนเสียนี้ผมยกตัวอย่างง่ายๆเรื่องของ
ค่ะ
supply chain ผมเชื่อว่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วครับ supply chain ที่เกิดจากโคโรนาเนี่ยนะครับมันจะเป็น supply chain ที่จะเกิดการอยู่สองเรื่องเขาเรียก nearshoring คือเราจะได้คำว่า offshoring offshoring ก็คือออกจากอเมริกาไปทำที่จีนพอตอนนี้มันเกิดปัญหาปั๊บโอ้โห supply chain เจอปัญหาหมดเลยเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นในกรณีก็จะเกิดประเด็นการของการเปลี่ยนแปลงไอ้ตัวตัวตัว supply chain นะอาจจะเรียกว่า nearshoring คืออะไรในบริเวณที่ใกล้ๆนะครับเช่นอาเซียนก็จะอยู่ในประเทศที่ใกล้เคียงอเมริกาอาจจะทำในประเทศของที่ใกล้เคียงนะเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงเรื่องของไอ้ไอ้ global supply chain ที่มีปัญหาเพราะ supply chain ตอนนี้ทุกคนเห็นหมดเลยครับว่าออกมาในระดับ offshoring ก็คือไปสู่อีกประเทศหนึ่งอันนี้ผมเชื่อว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับบวกกับที่อเมริกานั้นมีการดำเนินมาตรการเรื่องของการขึ้นภาษีมีการแก้ไขตัวนัฟตาออกมาเป็น
อืม
ยู เอส เอ็ม ซี เอ พวกนี้จะเกิดปรากฏการณ์เปลี่ยนจากไอ้ offshoring นะฮะยัง offshore อยู่แต่จะเป็น nearshoring คือใกล้ๆกับอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับ inshoring กลับไปในประเทศของตัวเองได้มากขึ้นเพื่อที่จะป้องกัน
ค่ะ
ภาวะในอนาคตเพื่อความเป็นอิสระมากขึ้นอันนี้จะเป็นปรากฏการณ์ของการเปลี่ยนแปลงในเรื่อง global supply chain ซึ่งยังอยู่นะฮะแต่เพียงแต่ว่าลักษณะโครงสร้างหรือว่าอะไรต่างๆมีการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ผมได้เรียนในตอนต้นครับ
ค่ะ ค่ะ จะถึงขั้นเปลี่ยนแปลงบทบาทของมหาอำนาจทางเศรษฐกิจโลกที่จะต้องเปลี่ยนขั้วไปเลยหรือเปล่าคะอาจารย์คะ อเมริกา จีน รัสเซีย หรือว่ายุโรป
ขั้วมหาอำนาจเนี่ยครับมันเห็นผลตั้งแต่หลังจากที่ทางอเมริกาพบแล้วครับว่า unilateralism การใช้มาตรการฝ่ายเดียวตัวเองไม่สามารถทำได้ดูได้ชัดนะบุกเข้าไปใน ในในในตะวันออกกลางหนีออกมาไม่พ้นต้องอาศัยความช่วยเหลือจากด้านไหนครับทางนาโต้ในหลายๆเรื่องเพราะอเมริกาวันนี้นะครับกำลังอยู่ในลักษณะที่มีการถอยเพราะไม่สามารถที่จะ ดูแลแล้วก็ไม่ไม่อยู่ในภาวะที่จะแข่งแข่งขันโดยโดดโดดเด่นคนเดียวได้เพราะฉะนั้นในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกหนีไม่พ้นครับว่าอเมริกายังโดดเด่นอยู่ครับแต่ความโดดเด่นนั้นจะถูกท้าทายจากความโดดเด่นกับอีก จีนนะครับบทบาทจะมีมากขึ้นโคโรนาจะเห็นชัดบทบาทของจีนนะขยายไปสู่ทั่วโลกไม่กระทั่งในแอฟริกาในลาตินอเมริกา เข้าไปในยุโรป
อืม
ทางด้านของสหภาพของรัสเซียก็เช่นเดียวกัน อี ยู แม้จะมีคนตั้งปัญหาว่าจะเกิดปัญหาเกิดเขาเรียกอะไรครับทำให้อิตาลีไม่พอใจเขาเรียก Italexit หรือเปล่าแต่ผมขอเรียนว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งความจำเป็นในการรวมกลุ่มเนี่ยมันมีมากพอสมควรเพราะฉะนั้นอี
ค่ะ ค่ะ
ยู คุณจะวิจารณ์ยังไงก็ตามยังเป็น fact of life คือความจริงที่จะคงอยู่และนับวันกลุ่มประเทศเหล่านี้มีความจำเป็นที่จะต้องแก้ไขปัญหาจุดอ่อนที่เกิดจากความปัญหาจุดอ่อนในเรื่องของความแยกเพื่อที่จะมารักษาความเข้มแข็งซึ่ง อี ยู ในอนาคตนะครับแม้จะมีประเด็นปัญหาหลายเรื่องแต่ก็ยังเป็นจุดของ
อืม
sphere of influence ที่จะมีบทบาทมากขึ้นเพราะฉะนั้นในโลกอนาคตเนี่ยนะฮะไอ้ sphere of influence จะออกมาเป็นสี่กลุ่มนะครับที่ได้พูดถึงแล้วก็ย่อยๆอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งครับนะครับอาจจะมีการพูดถึงอิหร่านหรือเรื่องอะไรต่างๆหรือตุรกีแต่อย่างน้อยที่สุดผมคิดว่า
ค่ะ
sphere of influence ที่เกิดขึ้นมาจากโคโรนาเนี่ยพอมาเห็นภาพฉายนะฮะ
ค่ะ
scenario เนี่ยของการเปลี่ยนแปลงจาก
ค่ะ
sphere of influence เป็นเอกพจน์มาเป็น sphere of influence เป็นพหูพจน์ครับ
ค่ะ สุดท้ายประเทศไทยเศรษฐกิจไทยนะคะ จะอยู่ตรงไหนในสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงใหม่ของโลกนะคะ รูปแบบของการเติบโตเราจะเหมือนเดิมไหมคะ พึ่งพาส่งออกการค้าระหว่างประเทศ เราควรจะไปทางไหนคะอาจารย์
ของเรายังไงก็ตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอันนี้ทำให้เราตระหนักนะฮะ ว่าเฮ้ยเรามีจุดแข็งอะไรบ้างจุดอ่อนเป็นยังไงบ้างเพราะจุดแข็งของเรายังเหมือนเดิมครับไม่ว่าโคโรนาจะทำให้เรามีความรู้สึกไม่ว่าจุดแข็งเรื่องของอะไรครับเรื่องของท่องเที่ยวนะครับไอ้ตัวนี้ยังอยู่ครับ New Normal ไม่ได้เปลี่ยนตรงนี้เลยนะครับจุดแข็งในเรื่องของอาหารนะครับ healthcare เพียงแต่ว่าไอ้การ New Normal อันนี้จะทำให้เราเห็นความจำเป็นอีกอันหนึ่งขึ้นมาคือเฮ้ยจะต้อง integrate เรื่องของอะไรครับเทคโนโลยีนะครับไม่ใช่เพียงแต่ ไอ ที อย่างเดียวนะเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาเพราะตัวนี้จะเป็นตัวเตือนให้เราเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นในกรณีในในเรื่องนี้กับอันที่สองไอ้ตัว New Normal อันนี้ก็มันเป็นลักษณะที่เราเริ่มอยู่แล้วความจำเป็นในการที่จะพึ่งพาเพื่อความอยู่รอดของพวกเรานะฮะการพัฒนาอาเซียนนะในกรอบของอาเซียน สองพันยี่สิบห้า ไปสู่หลัง สองพันยี่สิบห้า อาเซียนพวกนี้ยังเป็นเทรนด์ที่ยังดำเนินอยู่นะฮะและไอ้ตัวโคโรนาไม่ได้ทำให้ตัวเทรนด์ตัวนี้ถูกกระทบแต่ตัวเทรนด์ตัวนี้จะมีลักษณะที่เขาเรียกว่ามีความมั่นคงมากขึ้นครับเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ที่สำคัญแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเทรนด์ตัวนี้บอกว่าเราพึ่งพากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งโดยเฉพาะเนี่ยไม่ใช่ของง่ายเพราะพยายามกระจายเพราะเทรนด์ที่เรามีอยู่ไม่ว่าจะเกิดจากโคโรนาหรือไม่คือเทรนด์ที่เรามีความจำเป็นต้องทำ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ อืม
เอฟ ที เอ กับอีกประเทศต่างๆนอกเหนือจากทางด้านของในกลุ่มของอาเซียนอาเซียนอันนี้ก็เป็นเทรนด์ที่พวกเราจะต้องคงอยู่ครับ
ได้ค่ะ ครบถ้วนค่ะอาจารย์คะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ ที่ร่วมให้ความเห็นกับ SQUAWK BOX ค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ในช่วงนี้เราจะ